สวัสดีค่ะอีฟจาก starguidancetarot นะคะ วันนี้ไม่ได้มาทำนายดวงนะ แต่ว่า หลายๆคนอาจจะรู้แล้วเนาะว่าอีฟมาทำภารกิจที่ต่างประเทศใช่ไหมคะ แล้วก็ค่อนข้างยุ่งเลยเนี่ย ก็จะเป็นวันแรกนะ ที่ค่อนข้างว่าง แล้วก็ไม่มีอะไรอยู่ในหัว ค่อนข้างแบบไม่เครียด ก็เลยมาซุกวากิฟกับเพื่อนซุกก็คือตลาดค่ะ มันเป็นตลาด แต่ว่ามันเป็นตลาด เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไม่ได้เหมือนบ้านเราอ่ะ คือมันมีของจิปาถะขายมากๆเลยนะคะ ก็เลยวันนี้จะพามาดูว่าที่ซุกวากิฟแบบมีอะไรบ้าง แล้วก็เพื่อนอ่ะจะพาไปล่องเรือด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่า มันจะเป็นยังไงเนาะ แล้วก็นี่อีไปซื้อขนมมาค่ะ ร้านเอา อาเคอร์อ่านไม่ออกเหมือนกันเอาจริงเดี๋ยวนะให้ดู เขาใจดีมาก คืออีว่าไม่รู้จักชื่อว่ามันอะชื่อขนมอะไร นี่มันเป็นอย่างนี้ คือทุกคนเขาให้มาทั้งจานอย่างนี้เลยนะ ถ้าเราเอากลับบ้านอะ150 บาทไทย 15 เรียว เดี๋ยวไว้ไปรีวิวอีกทีที่บ้านว่ามันเป็นยังไง เขาแถมมาด้วย เพราะว่าเราไม่รู้จักว่ามันคืออะไร แต่มันอร่อยนะ มันเหมือนขนมไข่นกกระทา แต่แบบเวอร์ชั่นโคตรหวานอะคือขนมหวานที่นี่แบบโคตรหวาน หวานแบบโคตรหวาน เดี๋ยวดูชื่อก่อนนะ มันมีชื่อเขียนไว้ปะ ชื่ออะไรนี่ ไม่มีชื่อเขียนไว้อะลืมว่ามันชื่ออะไร คู คุมอะไรสักอย่าง แต่อร่อย อร่อยค่ะ เขาให้ชิมด้วยนะ คือเราไม่รู้ เขาก็บีให้ชิมเลย แล้วเขาก็ให้เรามา โอเค เดี๋ยวอีฟรอเมดแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินถ่ายเล่นในซุกกันค่ะ